เรื่องที่สองครับ กรณีนายวิรัช กัลยาศิริหัวหน้าทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ ได้ออกมาแนะ และเรียกร้องให้นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรี ลาออกเพื่อเห็นแก่ประเทศชาติผมมองว่าข้อเสนอของนายวิรัชเนี่ย ก็คือข้อเสนออย่างมีนัยยะทางการเมือง และสอดคล้องกับ ข้อเสนอของนายสุเทพเทือกสุบรรณและกลุ่มกปปส.โดยนายวิรัชอ้างว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา 127 ที่ระบุว่าใน 30 วันหลังจากวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ต้องให้มีการประชุมรัฐสภา และถ้าไม่มีการประชุมเนี่ยก็ถือว่า รัฐบาลและนายกเนี่ย ถือว่าไม่สามารถรักษาการต่อไปได้ เรื่องนี้ผมก็มองว่า สิ่งที่นายวิรัชออกมานำเสนอก็สอดคล้องครับก็แปลกใจเหมือนกันว่านายวิรัชเนี่ย กับกลุ่มนักวิชาการซึ่งประกอบด้วย นักวิชาการกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์หลายท่านนะครับ ที่ประกอบด้วยนายทวีศักดิ์ สูตรกวาทินนายพิชัยรัตตดิลกณภูเก็ตนายบรรเจิดสิงห์คเนติ นายคมสันโพคง ซึ่งออกมาผมก็มองว่าน่าคุ้นๆคือคนเหล่านี้ก็อยู่ตรงข้ามรัฐบาลมาตลอดวันนี้เสนอครับ ก็สอดคล้องกับนายวิรัชและก็พรรคประชาธิปัตย์ บอกว่า วันนี้ ได้ออกแถลงการว่าการสิ้นสุดของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยสิ้นสุดลง เพราะความล้มเหลวของการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ 57 ไม่อาจนำไปสู่การเปิดสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 127 ได้ และอาจจะขัดกับมาตรา 108 มีปัญหาอีกมากมาย ซึ่งเรื่องนี้ มองว่าเป็นความล้มเหลวของการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ 57 ซึ่ง ทำให้ไม่บรรลุผลในการเลือกตั้งทำให้รัฐบาลไม่สามารถดำรงอยู่ได้นี่ความและโยนบาปไปเป็นความล้มเหลวของรัฐบาล ผมก็แปลกใจว่าคนกลุ่มเหล่านี้ น่าจะหูหนวกเป็นใบ้ หรือน่าจะตาบอดสี มองไม่เห็นพฤติกรรมว่าการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ 57 ที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ ทั้งหมดเนี่ยหลังจากเขาเลือกตั้งไปประมาณ 90% เนี่ยจบไปแล้ว เหลืออีก 10% เพราะมันเกิดจากการขัดขวางของนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกที่เป็นอดีตสสประชาธิปัตย์รวม 9 คนที่ปลุกระดม ให้มวลชนไปขัดขวางทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด แทนที่จะกล่าวโทษ กล่าวหา และติติงนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกในนามกปส.พวกนี้กลับมาโยนบาปให้รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ แล้วอ้าง เหมือนกันกับสมาชิกประชาธิปัตย์ ผมมองอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่นะครับคนพวกนี้นะครับ คือ ผมก็แปลกใจนะครับว่าเวลา ตอนรัฐบาล อภิสิทธิ์สมัยประชาธิปัตย์ คนพวกนี้ไม่เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ แต่พอรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย ผมเห็นออกเสนอมาซึ่งผมมองว่าเป็นการเสนอที่ ไร้สาระ ในเชิงวิชาการนะครับและมีนัยยะทางการเมือง ในการเอาประเด็น ทางการเมืองโดยเฉพาะเสนอในทางวิชาการและการเป็นการโจมตีรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ทำลายรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ทั้งที่ควรจะต้อง ตำหนิติเตียน รวมถึงแสดง ความเห็นในนามนักวิชาการอย่างเป็นธรรมในการ โจมตีการกระทำของนายสุเทพ ว่าทำผิดกฎหมายบ้านเมืองในการขัดขวางการเลือกตั้งโทษจำคุก5ปีตัดสิทธิทางการเมือง5ปีแต่คนกลุ่มนี้กลับมองไม่เห็นนะครับ ผมถามจริงๆว่าน่าจะเป็นพวกเดียวกับนายสุเทพหรือไม่ ที่ออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ คือสังคมไทยไม่ได้ประโยชน์กับคนกลุ่มนี้ ที่อ้างเป็นนักวิชาการก็เรียกว่าน่าจะอ้างบังหน้า แต่สุดท้ายแล้ว น่าจะมีนัยยะทางการเมือง ในการที่พยายามใช้ความเป็นนักวิชาการออกมาแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ โยนบาปไปยังรัฐบาล แต่ไม่เคยตำหนิผู้ชุมนุมผมอยากให้นักวิชาการกลุ่มนี้เนี่ย ได้ ไปอ่านนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ ส่งไปให้ที่บ้าน นะครับจะส่งไปให้คุณอภิสิทธิ์ด้วยนะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ส่งไปให้คุณทวีศักดิ์ สูตรกวาทินประธานสภาคณาจารย์สถาบันพัฒนาบริหาร ศาสตร์หรือนิด้าเนี่ยคุณพิชัยคุณบรรเจิดสิงคเนติคุณคมสันโพคงและกลุ่มสยาม ประชาภิวัฒน์ นะครับ สื่อนอก นิตยสาร The Economist วิเคราะห์การเมืองไทยหลังกลุ่มกปส. ปฏิบัติการชัตดาวน์กรุงเทพ และที่สำคัญเขาวิเคราะห์ว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะ หนังสือ นิตยสาร The Economist เนี่ย ระบุว่าความเสียหายจากการประท้วง คิดเป็นมูลค่า 15,000 ล้านดอลลาร์ ความเสียหายของกลุ่มนายสุเทพครับถ้าเทียบเป็นเงินไทย 487,000 ล้านบาท พร้อมเตือนหากสถานการณ์การชุมนุมยังยืดเยื้อ ต่อไปก็รับความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าอย่างรวดเร็ว นี่ครับนี่คือสื่อนอกเขาวิจารณ์ ผมอยากให้ นักวิชาการเหล่านี้ ในนามกลุ่ม สยามประชาภิวัฒน์ ท่านได้ตาสว่างบ้างนะครับ ว่าการกระทำของนายสุเทพกับพวก นอกจากละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ข่มขู่คุกคามข้าราชการ ขัดขวางการทำงานของรัฐบาล แล้วยังขัดขวางการเลือกตั้งกระทบต่อเศรษฐกิจตัวเลขที่เขาประมาณการว่า 487,000 ล้าน ชุมนุมไปแล้วร่วม 4 เดือนนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นประจาน การทำหน้าที่ของนายสุเทพในฐานะที่เป็น กลุ่มผู้ประท้วงบอกว่าต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่การ ปฏิรูปที่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ผมถามว่าสมบูรณ์อะไร วันนี้ประเทศชาติเสียหายนะครับนี่คือความหายนะที่นายสุเทพกับพวกสร้างให้ กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ วันนี้ผมไม่อยากให้นักวิชาการกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์หลงไหลได้ปลื้ม ว่าถ้าการกระทำเหล่านี้ถูกต้องในอนาคต จะมีกลุ่มอื่นๆอีก ที่ออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลต่อไปเนี่ย แล้วใช้มาตรฐานเดียวกับนายสุเทพ ปิดกระทรวงมหาดไทยร่วม4 เดือนก็ไม่ผิดวันนี้ข้าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ทั้งรัฐมนตรีมหาดไทยทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยรวมมาทุกกรมก็ยังทำงานในกระทรวงมหาดไทยไม่ได้ ยังไปบุกสถานที่ราชการไปปิดอาคารศูนย์ราชการอยู่ขณะนี้ ที่แจ้งวัฒนะ และวันนี้ก็ยังกระทำในลักษณะเหมือนประจานตัวเอง บุกไปกระทรวงทบวงกรมต่างๆเอา barrier ไปวางลักษณะอย่างนี้ผมอยากให้ นักวิชาการกลุ่มนี้เห็นบ้าง ประชาชนเขาเห็นนะครับวันนี้คนไทยเขาไม่โง่ เขารู้ว่าใครเป็นใคร วันนี้มวลชนกลุ่มนายสุเทพที่ชุมนุมในขณะนี้เนี่ยมวลชนลดลงเพราะคนไม่เห็นด้วย เพราะนั้นผมอยากให้นักวิชาการเหล่านี้ต้องตาสว่างและก็ชี้นำ สังคมไทยในลักษณะในเชิงวิชาการ ที่ลักษณะน่าจะต้องสุจริตใจ และต้องมีความโปร่งใสนะครับอย่าลักษณะเหมือน เป็นการชี้นำในลักษณะที่ น่าจะมีนัยยะทางการเมืองและน่าจะเอ็นเอียงเป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์กับสังคมไทยเลยนะครับ ไม่งั้นคนจะมองว่าท่านน่าจะเป็นนักวิชาการเลือกข้าง ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะวันนี้สังคมไทยมีความขัดแย้งเราต้องการให้นักวิชาการเนี่ยออกมาให้ทางสว่างกับสังคมมากกว่าที่จะ ซ้ำเติมปัญหาความขัดแย้งของประเทศซ้ำเติมปัญหาของประชาชน นะครับ